ข้าวดินภูเขาไฟบ้านระเบิดขาม มันก็จะเหมือนกับแบบเบคอนผัดไข่แล้วมาโปะข้าวแหละเราเลยพี่เป็นไงพี่เป็นไง
อืม
ฮะ
อืมอร่อยจริงด้วย
ข้าวดีจังเลยอ่ะ Tops Book อร่อยปักหมุด รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบท้องถิ่นคุณภาพดีมากมายจากทั่วประเทศ แล้วนำมาทำเป็นอาหารจานง่ายๆในสไตล์เชฟบุ๊คครับผม และแน่นอนปีนี้เรายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม แต่สนุกกว่าเดิมแน่นอนเพราะผมจะพาคุณไปตะลุยให้ถึงที่ไปดูให้ถึงแหล่งที่มาและรู้กันไปเลยว่าวัตถุดิบชนิดไหนดียังไงแล้วต้องเลือกซื้อกันแบบไหนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับต้องบอกเลยว่าสามารถหาซื้อวัตถุดิบและของอร่อยๆแบบนี้ได้ที่ตลาดจริงใจนะครับที่ท็อปนะครับผมและพิเศษกว่านั้นปีนี้นะครับเรามีท็อปท้องถิ่นครับเราจะนำสินค้าชุมชนแปรรูปมากมายนะครับมาขายในรูปแบบออนไลน์ให้คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อกันแบบออนไลน์แล้วก็อยู่ที่บ้านรับประทานของอร่อยกันได้เลยครับผมต้องบอกว่านี่คือหัวใจหลักเลยนะครับของท็อปนะครับที่เห็นความสำคัญของสินค้าชุมชนมากมายแล้วนำมาต่อยอดไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพแต่ยังช่วยส่งเสริมกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ทัศน์ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทัศน์นะครับต้องบอกว่าพี่ทัศน์เป็นเกษตรกรที่
ครับสวัสดีครับ
ปลูกสิ่งที่น่าสนใจมากแค่ได้ยินชื่อนี่ก็ตื่นเต้นแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าว
ข้าวดินภูเขาไฟ
ดินภูเขาไฟคุณผู้ชม แค่ฟังชื่อนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะข้าวดินภูเขาไฟไม่ใช่แค่นั้นของบ้านอะไรนะ
บ้านระเบิดขาม
ข้าวดินภูเขาไฟบ้านระเบิดขาม <laughs> ผมเนี่ยเคยไปดูเรื่อง ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาแล้ว
ครับผม
แล้วก็ดินภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์คือมันจะมีแร่ธาตุอาหารไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ครับ
เวลาเอามาปลูกอะไรก็ตามนะผลไม้หรือข้าวเนี่ยรสชาติก็จะต่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างของเราเนี่ยพิเศษยังไงเอ่ยของเรา
ของเราพิเศษเลยคืออันนี้เป็นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ
บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าข้าวดินภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีสารอาหารอยู่2ชนิดคือฟอสฟอรัสกับแคลเซียมที่สูงกว่าข้าวทั่วไป
ครับ
อันนี้คือในเรื่องของคุณประโยชน์เนาะ
ในคุณประโยชน์ก่อน
นะครับ ส่วนลักษณะเนี่ยมันจะมีความเลื่อมมัน
ความอร่อยความอร่อย
เวลาหุงแล้วมันจะไม่แข็งกระด้าง
เรื่อมคือมันจะค่อนข้างเงาถูกไหมครับคำว่าเลื่อมคือเงาแล้วก็มัน
หอม เงาเงา ครับ เงา เรียวเมล็ดเรียวยาว
เรียวยาวแล้วก็มันคุณผู้ชมปกติเราต้องไปกินข้าวมันไก่อันนี้ไม่ต้องแล้วเพราะข้าวมันมันในตัว อร่อยเลย
<laughs> ครับผม
นะครับและเห็นเขาบอกว่าเพิ่งได้เป็น GI ด้วย
ใช่ครับเพื่อเราได้รับขึ้นทะเบียน
หมาดๆเลย
GI ในปี 2565 เนี้ยครับแต่ว่า เราทำข้าวอินทรีย์มานานแล้วตั้งแต่ปี 2561 ได้รับรองจาก กรมการข้าวเป็นที่เรียบร้อย
สุดยอดคุณผู้ชมที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยคือเป็นออร์แกนิกแบบ 100% รอบๆตรงนี้นะครับผมเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ใช่ครับ
นี่น่าสนใจเราไปดูหน้าตาไหมว่าที่เขาบอกว่าข้าวดินภูเขาไฟเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ โอ้โหนี่เลยอันนี้คือข้าว ดินภูเขาไฟ
ดินภูเขาไฟครับ
บ้าน
ระเบิดขาม
ระเบิดขามชื่อมันอลังการงานสร้างมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองชิมเลยอันนี้คือเป็นแบบข้าวกล้อง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นข้าวกล้องน้ำนม
ข้าวน้ำนมแล้วก็อันนี้เป็น
ข้าวกล้องน้ำมันเป็นข้าวขาวหอมมะลิครับผม
ข้าวขาว ข้าวกล้องน้ำนมนี่ทำไมต้องเรียกว่าข้าวกล้องน้ำนมด้วยอ่ะ
มันเป็นการผลิตที่พิเศษคือเราจะเกี่ยวในระยะเร็วกว่าปกติก็คือจะเกี่ยวในช่วงที่ข้าวมีความเขียวอยู่จะมีความนุ่มนุ่มหนึบ
อ๋อ โอ้ มันหอมจริงๆนะพี่ทัศน์นะ
อร่อย ครับครับ
หอมหอมคุณผู้ชม โอ้ อร่อยอ่ะอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิทั่วไป
ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่ทั่วไปเป็นข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิดินภูเขาไฟเป็น
ดินภูเขาไฟ
ข้าวอินทรีย์ครับก็ปลูกด้วย
ข้าวอินทรีย์ด้วย
แบบอินทรีย์ครับ จะมีความเหนียว
มันไม่แข็งคุณผู้ชมมันนุ่มเหมือนข้าวหอมมะลิแต่ว่ามันหนึบเหมือนข้าวเหนียว
ครับ
แปลก ถามคุณผู้ชมดีกว่าบอกว่า ถ้าแบบเรามีวันนี้เรามีวัตถุดิบดีๆคือข้าวที่อร่อยมากแต่ถ้าคุณผู้ชมมีข้าวหอมมะลิแบบดินภูเขาไฟดีๆอย่างเงี้ยเอาไปทำเมนูอะไรดี พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยเผื่อเป็นไอเดีย
ครับ
เผื่อเป็นไอเดียเผื่อผมมีไอเดียดีเดี๋ยวผมเอามาทำตามให้ดูในรอบหน้าพี่ทัศน์
เพราะว่าปกติเราก็ไม่เคย ทำอะไรก็หุงปกติธรรมดา <chuckles> เลย
กินเลย ข้าวผงข้าวผัดอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าปกติเนี่ยข้าวหอมมะลิทำข้าวผัดไม่ค่อยอร่อย
อืม
เพราะมันจะแบบเละ
ครับ
แต่ผมว่าของพี่ทัศน์ไม่แล้วเพราะมันหนึบเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่น่าจะอร่อย
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมลองเอามาทำนี้พี่ทัศน์เคยได้ยินชื่อข้าวแห้งไหม
ข้าวแห้งเหรอฮะ
ข้าวแห้งเนี่ยเป็นของดีของจังหวัดชลบุรี
ครับ
อำเภอบ้านบึงเขาจะทำเหมือนข้าวต้มแต่ว่าไม่ใส่น้ำทีนี้ข้าวพี่มันนุ่มไงพอมันกินแบบเหมือนข้าวต้มไม่ใส่น้ำมันก็ไม่ต้องไปลวกน้ำมันก็ต้องนุ่มเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วเหมือนอาหารเหมือนข้าวญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมลองทำข้าวแห้งกันดีกว่าพี่ทัศน์ช่วยผมด้วยนะ
ดีครับ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวจะช่วยครับ
โอเค
เพราะว่าไม่เคยกิน <chuckles>
ครับผมแต่ก็ก่อนที่จะไปทำเมนูกันนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง Top TV ด้วยนะครับแล้วก็รายการ Tops Book อร่อยปักหมุดด้วยเพราะว่าเรามีเมนูเด็ดๆอีกเยอะเลยอันนี้แค่ออเดิร์ฟครับเบาๆเมนูดีๆอีกเพียบนะครับไปติดตามกันได้เลยครับผมและจะทำอาหารเมนูไหนก็ไม่ยากเนี่ยแวะท็อปนิดนึงเมื่อกี้ผมแวะก่อนมาเนี่ยเพียบ
อ๋อ
นี่เจออันนี้มา ของใหม่ของใหม่พี่อันนี้เป็น
อันนี้คืออะไร
ผลิตภัณฑ์ในท็อปท้องถิ่นอันนี้เป็นสินค้าชุมชนนะ
เหมือนของเมืองนอกเลยเนี่ย
ใช่เขาดีไซน์นี่ของชุมชนเก๋ไก๋มากนี่เป็นชา
<chuckles> ครับอ๋อนี่ชาเหรอครับ
ใช่ชาหลงอู่พี่กินแล้วกลับบ้านไม่ถูก แก้ด้วยแก้ด้วยแก้ด้วยชาอู่หลงชาอู่หลงแก้ด้วย
<laughs> ชาอูหลงชาอูหลง
ชาอู่หลงอ่ะอันนี้
<chuckles>
ของชุมชนเลยพี่ลองกินเลยผมซื้อมาฝากอยากให้ลองเพราะว่าเห็นบอกว่าเดี๋ยวของพี่นี่ก็จะเอาไปเข้าท็อปท้องถิ่นเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ครับ
ขายทั่วประเทศ
ครับ
และตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้ไปท็อปท้องถิ่นนี่ของพี่ข้าวพี่ถ้าซื้อที่ไหนได้บ้าง
ตอนนี้ซื้อที่ร้านจริงใจ Farmer Market นะฮะตลาดจริงใจนะครับของท็อปลุง
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพมีอยู่6สาขาที่จะเอาไปขายตอนเนี้ย
อ๋อเหรอที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ครับผมมีเซ็นทรัลเวิลด์มีเซ็นทรัลบางนามีอีกหลายที่อะทั้งหมด6สาขา
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวดูข้อมูลได้เดี๋ยวผมไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ลองไปหาดูได้เลยอ่ะลองชิม
ครับผม ลองชิมลองชิม
นี่อันนี้เป็นสินค้าชุมชนเหมือนกันเขานำมาแปรรูป
นี่ เหมือน
เดี๋ยวพี่เอาของพี่ไปเท่าท็อปท้องถิ่นแล้วเดี๋ยวทางท็อปเขาก็ช่วยแนะนำพัฒนาให้
อืม หอม อร่อย
ต่อไปข้าวพี่จะเป็นกระป๋องเปิดกิน
<chuckles> ขนาดนั้นเลย
น่าสนใจนะผมชอบมากเลยผมมาทำรายการกับท็อปเนี่ยผมได้เรียนรู้วัตถุดิบมากมายแล้วผมชอบการที่แบบต่อยอด
<chuckles> ครับ
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยผลิตเก่งและข้าวอินทรีย์อร่อยแบบนี้แต่มันขาดช่องทางการตลาด
ใช่ใช่ใช่
นะพอท็อปเข้ามาเป็นยังไงพี่
ก็ที่ท็อปบุรีรัมย์นะครับที่เราขายเป็นสาขาแรกนะฮะ เปิดบิลครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ5-6 พันบาท
โอ้โห
ขายดี ขายดีมาก
เดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยสิ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเห็นไหม ผมบอกแล้วว่า ท็อปเขาใส่ใจนะครับได้กระจายรายได้สู่เกษตรกรด้วยตอนนี้อะวัตถุดิบเรามีแล้วเดี๋ยวเราเอาเตาแก๊สมาเลยดีกว่าวันนี้ผมมีเบคอนมีไข่ไก่ นี่มาจากท็อปทั้งนั้นเลยนี่เบคอนก็ My Choice ของเราไข่ไก่คุณภาพดีนะแล้วก็เครื่องปรุงมีทุกอย่างที่ กระเทียมเจียวยังมีเลย
กระเทียมเจียว <chuckles>
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำเดี๋ยวนี้ใครบอกกระเทียมเจียวทำไม่เป็นทอดแล้วไหม้ไม่ต้องทำนี่มีหมดเลยอะเอาละวัตถุดิบครบแล้วพี่ทัศน์มาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ ง่ายๆเนี่ยถ้าไปท็อปนี้ได้หมดวันนี้ผมได้ smoke เบคอนมาจาก My Choice นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เลย smoke เบคอนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมด้วย
ครับ
เวลาเอามาผัดเอามาทำอะไรเนี่ยก็ยิ่งง่ายแล้วก็จานนี้นะไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะเดี๋ยวเราใช้น้ำมันเบคอนเนี่ยมันจะยิ่งหอมไง
อืมอ๋อ ครับผม
เขาเปิดอย่างนี้นี่เขาดีไซน์มาแล้วเปิดแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็เก็บไว้ได้ที่เหลือเนี่ยเวลาใช้ก็ดึงออกมา นี่หั่นไม่ต้องเล็กมากหรอกเบคอนเวลาทอดแล้วมันก็หดถูกไหมพี่หั่นสัก3ท่อนโอ้โห ดูความน่ากินนี่ อ่ะแล้วก็เอาเบคอนลงเลยเพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันไงเราใช้น้ำมันเบคอน
น่ากินมากครับ
ใช่ครับผมตอนนี้นะครับนอกจากเบคอนใกล้จะไหม้แล้วหน้าเราใกล้ไหม้แล้วครับ <laughs> ตอนนี้ครับผมอ่ะเบคอนเริ่มกินแล้วผมใส่ไข่แล้วพี่นะ ใส่ไข่ลงไปข้าวแห้งต้องมีไข่หน่อยนี่ลงไปอย่างนี้
ครับ
ผัดเลยพี่ผัดเลยผัดเลยผัดเลย
ผัดเลยใช่ไหมครับ
ผัดเลยอ่ะ ปรุงรสง่ายๆเลยพี่ปรุงรสนะง่ายๆเนี่ยน้ำมันหอยเล็กน้อย ผมใส่ลงไปเลยไม่ต้องเยอะเพราะว่าเบคอนมันออกมีรสของมันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
น้ำมันหอยนิดนึงแล้วก็ซอสถั่วเหลืองอีกนิดนึงตัวนี้ น้ำตาลนิดนึง ปกติข้าวแห้งมันจะไม่ค่อยหวานหรอกข้าวเราไม่ค่อยกินหวานกันเสร็จแล้วพี่ง่ายไหมเนี่ย
อ๋อครับ ง่ายมากเลยครับ
พี่ทัศน์
อ้อ
เดี๋ยวตักราดบนข้าวเลยง่ายไหม
ง่ายครับ
คือเขาจะทำเหมือนแบบเอาเครื่องอะมาผัด ถ้าปกติเขาจะเป็นแบบปลาเป็นกุ้งเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับแบบเบคอนผัดไข่แล้วมาโปะข้าวแหละซึ่งมันเป็นอะไรที่อร่อยอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเขาจะเพิ่มแบบ
อืม
เครื่องในสไตล์แบบ ข้าวต้มไปนิดนึงเขาก็เลยเรียกว่าข้าวแห้งอย่างนี้ใช่ไหมครับปกติแบบนี้ก็คือเหมือนเบคอนผัดไข่เนี่ยกินได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบสไตล์ข้าวแห้งเขาจะมีนี่ขึ้นช่าย
อื ม
ขึ้นช่ายบางถ้าเกิด เราทำพวกของที่ไม่ได้มีรสเค็มอย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย
ครับ
เขาจะใส่ตัวตั้งฉ่ายลงไปเหมือนในข้าวต้มแต่ว่าทีนี้เบคอนน่ะมันเค็มอยู่แล้วคุณผู้ชมก็เลยไม่แนะนำให้ใส่ตั้งฉ่ายเพิ่ม
ครับ
เดี๋ยวมันจะเค็มไปแล้วก็นี่กระเทียมเจียว
อืมน่ากินมากเลยครับ
นี่ครับแล้วก็โรยแบบนี้
<chuckles>
ใช่แล้วก็พริกไทยสักหน่อยนะพริกไทย เนี่ยผมมีพริกไทยเนี่ยพริกไทยดำบิดใหม่ๆ เป็นไงพี่
น่ากินครับน่ากินมาก
เด็ดไหม จะน้ำปลาพริกจะซอสพริกหรือจะกินกับน้ำพริกก็ได้แล้วแต่ชอบเลยพี่ทัศน์ง่ายเลยง่ายๆเลยแต่ผมจะบอกว่าความพิเศษจริงๆในจานนี้หลายๆคนจะมองที่เบคอนที่ไข่แต่ว่าวัตถุดิบหลักของมันจริงๆคือข้าวครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำข้าวแห้งเนี่ยแล้วข้าวไม่อร่อยข้าวแข็งเนี่ยข้าวไม่นุ่มยังไงก็ไม่อร่อยต่อให้ทำหน้าอร่อยแค่ไหนข้าวไม่อร่อยก็ไม่ได้
อย่างงี้ อืม ใช่
ง่ายไหมพี่ทัศน์
ง่ายมากเลยครับ <chuckles>
แล้วน่ากินมากผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านเริ่มหิวแล้วแหละเพราะว่าเบคอนนี่เป็นอะไรที่ใครก็ชอบพี่ทัศน์ผมตักให้เลยนะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เอาล่ะ
<chuckles>
ต้องลองพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะติดใจเวลา
เขาเรียกเมนูอะไรนะครับ
ข้าวแห้งเบคอนพี่จะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูพี่ก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับผมประมาณนี้แต่สำคัญที่สุดเคล็ดลับนี้นะข้าวต้องนิ่มพี่ข้าวแข็งไม่ได้เพราะว่ามันจะประยุกต์มาจากข้าวต้มไงเพราะว่าข้าวต้มมันต้องนิ่ม
ครับผม
งั้นเราต้องใช้ข้าวที่นิ่มครับแล้วมันจะเข้ากันแล้วก็อร่อยเอาเลยพี่ทัศน์ไม่ต้องเกรงใจ ทำให้ฝรั่งกินได้นะเนี่ยฝรั่งชอบ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยพี่เป็นไงพี่เป็นไง ฮะ
อืมอร่อยจริงด้วย อร่อยจริงครับ
อร่อยเพราะเบคอนผมหรืออร่อยเพราะข้าวพี่
มันเข้ากันทั้งสองอย่าง อืมอร่อย
<laughs> อร่อยคุณผู้ชมนี่
ไม่น่าเชื่อ อร่อยครับ
ข้าวดีจังเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยต้อง
ข้าวล้วนไม่แฉะไม่เกาะเป็นก้อนแต่นุ่ม
นุ่มแต่นี่พอดีเนาะ พอดีเลยกำลังน่าทาน อร่อยมากครับ
เครื่องดื่มเรา จากท็อปท้องถิ่น
<chuckles>
เนี่ย อันนี้นะ ชาอู่หลงจากเชียงใหม่ น้ำผึ้งจากสามพราน
อืม
โรงงานอยู่บางเลน แล้วเอามากินที่บุรีรัมย์สุดยอด
สุดยอดมาก <chuckles>
เพราะว่าท็อปท้องถิ่นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็กินได้เขาส่งขายทั่วประเทศ
ครับ
พี่ทัศน์ลองคิดดูว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้ของเกษตรกรเจ๋งขนาดไหน ปกติพี่ทัศน์ทำขายเนี่ย แค่ขายในจังหวัดยังลำบากแล้ว
ใช่ครับ <coughs>
แต่พอไปอยู่กับท็อปท้องถิ่นน่ะไม่ใช่ในจังหวัดนะทั่วประเทศพี่ ทั่วประเทศซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นการกระจายรายได้หรือเป็นการส่งเสริมเกษตรกรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าปกติเกษตรกรเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสนะที่จะขยายตลาดได้ใหญ่ขนาดนั้น
จริงจริงครับเหมือนอย่างข้าวเราเนี่ยพอท็อปเอาไปขายเนี่ยขายดีแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็จะขยายไปที่กรุงเทพ
ฮะ แล้ว ในมุมผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งในมุมคนที่เป็นคนทำอาหารหรือเป็นพ่อครัวนะมันทำให้ผมอ่ะสามารถหาวัตถุดิบดีๆที่ปกติเนี่ยตัวผมเนี่ยต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อไปตามหาแต่วันนี้ผมนึกอยากจะได้วัตถุดิบอะไรผมไปท็อป
ครับ
แล้วมันมีของจากทั่วประเทศมารวมอยู่ ผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าผมอยากได้ข้าวภูเขาไฟอยากได้ทุเรียนจากที่ไหนอยากได้ผักอะไร จบพี่ผมไม่ต้องไปไหนเลยทุกวันนี้สบายมากๆเลยอะ วันนี้เลยพอคุยกันเรื่องนี้แล้วต้องบอกว่าวัตถุดิบที่น่าสนใจมากวันนี้นะครับต้องจำชื่อกันดีๆนะคุณผู้ชมต้องไปหาซื้อกันนั่นคือ ข้าว
ดินภูเขาไฟ
ดินภูเขาไฟบ้าน
ระเบิดขาม
ลองไปหาชิมดูคุณผู้ชมผมรับรองว่าไม่ผิดหวังและข้อดีที่พี่ทัศน์บอกก็คือว่าจะหุงง่ายนะครับ ถ้าอยากได้นิ่มใส่น้ำเยอะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะถ้าอยากได้ร่วนๆใส่น้ำน้อยข้าวก็นิ่มไม่แข็งไม่กระด้างนั่นคือจุดเด่นของข้าวที่นี่เลยหอมหวานอร่อยลองหาชิมดูแต่ที่สำคัญเลยต้องฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงใครที่เคยชิมข้าวดินภูเขาไฟของพี่ทัศน์แล้วเนี่ยยังไงช่วยมาแชร์มาเม้นมาบอกเพื่อนๆให้รู้หน่อยว่ามันอร่อยจริงมันดีจริงแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าใครทำเมนูข้าวแห้งเบคอนตามผมแล้วนะครับก็อย่าลืมมาส่งกันบ้านกันด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเมนูเด็ดๆจากข้าวก็มาบอกกันได้นะครับจะได้ไปทำตามกันแล้วเดี๋ยวผมจะได้หาสูตรใหม่ๆมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าตอนหน้าจะมีเมนูง่ายๆอะไรมาฝากแล้วผมจะไปตามหาสุดยอดวัตถุดิบที่ไหนกันครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ